บัตรประชาชนล่าสุดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกห้าได้เงินสองร้อยบาทเฉพาะกลุ่มนี้ดูเลยมีตัวคุณไหม บัตรประชาชนนะครับกลุ่มนี้ล่าสุดคุณจะได้เงินนะครับในวันที่หนึ่งกันยายน หกห้านี้สองร้อยบาททุกคนที่มีบัตรประชาชนก็คือมีโอกาสเยอะเลยใช่ไหมครับแต่จะได้เฉพาะกลุ่มที่ผมจะบอกในคลิปนี้เท่านั้นนะครับเรามาดูกันครับว่าจะมีตัวคุณหรือเปล่าที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มที่ว่าก็คือกลุ่มในส่วนของโครงการ ที่คือคุณเนี่ยเป็น จะได้เงินนะครับในกลุ่มบัตรประชาชนในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อของผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับซึ่งหลายท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษคือกลุ่มอะไรนะครับผมจะดึงจากข้อมูลของโครงการเราชนะนะครับถ้าเกิดว่าคุณเคยใช้โครงการเราชนะนะครับผ่าน เคยนะครับอ่า เคยใช้เราถ้าเกิดว่าคุณเคยใช้โครงการเราชนะผ่านบัตรประชาชน นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเคยนะแสดงว่าคุณอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณตอนที่คุณใช้คุณนึกย้อนไปย้อนไปถึงโครงการที่ตอนนั้นมีโครงการเราชนะนะครับลองนึกย้อนไปตรงนั้น แล้วตัวคุณเนี่ยใช้สิทธิ์ผ่านอะไรถ้าคุณบอกคุณใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังคุณไม่ได้เงินตรงนี้ถ้าคุณบอกคุณใช้สิทธิ์ผ่านแอปผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณก็ไม่ได้ตรงนี้แต่คุณจะได้ในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันนั้นเนี่ยผมจะใส่รายละเอียดหลังวิดีโอนี้ให้วันที่หนึ่งกันยายนก็จะได้เหมือนกัน เงินเพิ่มนะครับอีกสองร้อย แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ผ่านแอปเป๋าตัง ในโครงการเราชนะเนี่ย คุณจะไม่ได้เงินตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณเคยใช้เราชนะ ผ่านบัตรประชาชนนะครับซึ่งคุณจะได้เงินตรงนี้ซึ่งมีจำนวนมากถึง สองจุดสอง ล้านคนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาถึงเรียกว่าโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับแต่เป็นกลุ่มที่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับ ในเฟสที่สามนั่นเองก็คือกลุ่มบัตรประชาชนนั่นเองเพราะเวลาคุณใช้สิทธิ์เนี่ย คุณก็เอาบัตรประชาชนของคุณนะครับไปที่ร้านค้าที่เขาร่วมโครงการคนละครึ่งร้านต่างๆเนี่ยไปใช้สิทธิ์ได้เลยนะฮะโดยนำบัตรประชาชนของคุณใบเดียวแต่ขอย้ำว่าเป็นบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุนะครับและเป็นบัตรประชาชนรุ่นใหม่ ก็จะทำให้ใช้สิทธิ์ได้ง่ายนะครับ เงินเนี่ยก็จะเข้าในวันที่หนึ่งกันยายนนะ สองร้อยบาทแล้วจะเข้าหนึ่งตุลาคมอีกสองร้อยรวมเป็นสี่ร้อยบาทแต่อันนี้เนี่ยก็จะได้ก่อนสองร้อยในวันที่หนึ่งกันยายนหกห้านะครับอันนี้คือข่าวจริงแน่นอนนะฮะแต่อย่าเข้าใจผิดนะมันไม่ใช่โครงการเราชนะนะครับมันคือโครงการเพิ่มกำลังซื้อที่เอาข้อมูลของคนที่เคยใช้โครงการเราชนะ ผ่านบัตรประชาชนมาเท่านั้นแต่ไม่ใช่โครงการเราชนะเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ในกลุ่มของบัตรประชาชน หรือว่ากลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษในเฟสที่สามนั่นเองนะครับ นี่คือความกระจ่างชัดที่ผมนำมาฝากทุกท่านนะครับ จะได้ไม่เจอข่าวลวงข่าวหลอกกันนะครับ นี่คือความจริง และกลุ่มนี้เท่านั้นที่จะได้เงิน สองร้อย บาทในวันที่ หนึ่ง กันยายน หกห้า กลุ่มอื่นนะครับ ก็ณเวลานี้ยังไม่ได้ มีแต่บุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะได้ หลังวิดีโอนี้คุณไปดูรายละเอียดได้นะครับ นี่คือข้อมูลที่ผมรีบนำมาฝากทุกท่านเลย เพื่อที่จะให้ทุกท่านไม่พลาดเงินตรงนี้กันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชม